สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับ channel ที่ยังไม่มีชื่อนะ ยังไม่มีชื่อคิดชื่อไม่ออกนั่นเอง วันนี้เราก็จะมารีวิวจี้ใหม่ที่ได้จากการ login ในวันนี้นั่นเองวันที่ 15 ซึ่งคลิปก็ได้จะออกวันที่ 15 จะรีบตัดนั่นเอง นี่ก็คือปืนฉีดน้ำนะ <coughs> โอ้ยก็คือปืนฉีดน้ำนั่นเอง ซึ่งปืนฉีดน้ำเนี่ยทำอะไรได้ปืนฉีดน้ำเนี่ยมีโอกาสตกพื้นที่หัวมุมโอกาส 38% ฉีดน้ำไปยังพื้นที่ภายในแถว ซึ่งจะเหมาะ แล้วก็ อีก 60% คือกักขังฟองสบู่ นี่ ซึ่งเหมาะกับตัวแบบ ตัวพวกนี้ตัวที่มีแปลนในตัวนะเว้ยเหมาะมาก ซึ่งวันนี้เราก็จะร่วมมา EU กับ Evo เด็กน้อยบาริ ซึ่ง Evo เด็กน้อยบาริเนี่ยก็ตัวละครที่ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็ไม่สุดแหละก็ตัวแจกนะ ก็มีคุมเต๋าแล้วก็ กันอีก2รอบ แล้วก็มีก่อสร้าง 80% หลัง2 turn ก็จะลด แล้วก็ก่อสร้างรับเงินเดือน นั่นเอง ซึ่ง เราก็จะมา ใช้กันแล้วก็จะมารีวิวจี้ใหม่กัน ซึ่งเซตที่เราจะใช้เนี่ย <coughs> คือเซตนี้เลย อันนี้ไม่รู้เพิ่งมารู้เหมือนว่าเข้ามานี้มี เซตเราใช้มี double wing มีปืนฉีดน้ำอันใหม่ มีโล่ผู้พิทักษ์ แล้วก็มีบอททาสีไม่ขาย ส่วนออฟก็ตามมีตามเกิด นะ เราจะมารีวิวกันในแผนที่ Steam World กับแผนที่ตกปลา2แผนที่ แล้วก็ น่าจะเป็นแผนที่ Merge Land ในแผนที่หนึ่งเพราะว่าเหมาะมากเหมาะกับ Merge Land Merge Land เหมาะ คาเนี่ยควรเป็นคนเริ่มคนแรกหน่อย เราจะมาดูกันว่าจะสู้ลากอนได้ไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ลากอนก็ลากอนเถอะ มึงไหวกูเปล่าวะ น้อง ลากอนมันไม่มีโอ้ ถ้ากูแพ้อย่างงี้ถ้ากูแพ้นะกูขายหน้ามากเลย กูไม่ได้ซื้อลูกเต๋าเลยดีกว่าสภาพลูกเต๋าเก่า easy easy
เสี่ยงดวง
เอาไอ้สัตว์ไม่ฉีดเฉย เอาตรงควรทอยสีนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลไป นึกว่าจะไม่เบิ้ลไอ้เหี้ยกลัวมาก
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็เวียนว่ายตายเกิด รับเงินเดือนเพิ่มรวยรวย
เสี่ยงดวง
รวยยับรวยยับ โอ้โหไม่ออกละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยมึงหล่อนเชี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็
9
กูจะเบิ้ลซะหน่อยไอ้เหี้ย เอาวะ มึงยังไม่ฉีดอีกเหรอ 38% ยังไม่ฉีดอีก ฉีดหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
มานี่ ไป
เสี่ยงดวง
อะไรครับน้อง อย่าตกใจ ฉีดอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉีดอีกฉีดเข้าไป เออเฮียฉีดอีกเนี่ย combo ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันก็เป็น combo ที่ ถ้าเจอโดนเนี่ยเราก็ อาจจะแพ้ได้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าเรามีทาสีกัน เอ้าไอ้เฮียกูหยิบจี้มาผิด
Double
กูมีจี้บวก7อยู่
6
อำตรงอะโผดอำตรงควรไปอยู่ตรง6แล้วแต่กูกลัวจี้กูไม่ออก
9
80% จะมาออกได้ไงวะ
ตาฉันแล้ว
นั่นสิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลดีน้อง
6
เฮียช็อตนี้คือแย่นะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เราควร4ดีกว่ามึงตรง
ไม่นะ
4แล้วก็
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อย
Double 12
เอาไงครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดราก้อน ตกใจไม่พัก
9
อย่าตกใจไป
เสี่ยงดวง
ชิบไม่หาย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ย ผมก็อยู่ที่ภาคเหนือนะก็รู้ๆอยู่ภาคเหนือตอนนี้เป็นไง ฝุ่นเยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าไปกลัวเรามีทาสี ถึงแม้ว่าทาสีเราจะ 56%
เสี่ยงดวง
หยิบมาผิดไอ้เหี้ย หยิบมาผิดจี้
จาก World Cup
อุ้ย มันทำงี้ได้ไงเนี่ยพี่ชาย
ตาฉันแล้ว Double 2 ตกพื้นที่พิเศษ
ไปกลัวครับอย่าไปกลัว
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
ทาสีไป
ไม่นะ
เออไอ้เหี้ยกูโดนตัดด้วยเจริญพรเถอะ
ตาฉันแล้ว
ยัง
Double
ไม่ยอมกูจะทาสีให้ได้
2 ไม่นะฉันแล้ว
เฮ้ย
Double 2 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มันต้องโดนน้ำซัดใช่ไหม
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เออกูไม่ยอม
ใช้การ์ดป้องกันใช้การ์ดป้องกัน
ออกเถอะ 56% กูอะ
ไม่นะ
เออ จบ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไง easy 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 เซตนี้ ไวมาก ซึ่งเจอพวกโดนเนี้ยเราก็ เราหมุนหมุนหมุนไอ้หมุนหมุนหมุนอะไรอุ้ยทำไมมันกระตุกจัง เรา ผ่านเนี่ยเราก็ได้ตังค์ใช่ไหม รับของแบบ เราผ่านตัวสตาร์ทเนี่ยเราก็ได้ตังค์เยอะเว้ยเราก็สามารถทาสีได้ง่ายขึ้น ซึ่ง เอาจี้ผิดอัน ผมมีจี้บวก7อยู่ ถ้ามีบอร์ดทาสีก็บอร์ดทาสีนะอยากได้สเก็ตบอร์ดทาสีมากเลยว่ะผมเล่นสายอีกแล้วนี่ออฟดียูยกเลิก 20% ยกเว้นท่าทางหนึ่งรอบ ถือว่าดีด้วยออฟดีมาก อ๋อโคตรบ่อย เอาละเราไปแผนที่ต่อไปกัน แผนที่ ตกปลา นั่นเอง แผนที่ตกปลาก็เป็นแผนที่ที่เอาตรงก็สนุกอยู่เว้ยตกปลาแต่แบบ กู ตกปลาทำไม ตกปลาแล้วกูตกปลาทำไม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เฮ้ยคนนี้มันก็ใช้เหมือนกันว่ะ ชิบหาย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอเคเริ่มคนแรก เจองี้ก็จะลำบากอยู่หน่อยๆนะเว้ย30ไป เสียงคลิกมันเข้าป่าวะ22นี่สู้อะไรกูได้วะเพื่อนเพื่อนตกได้20เอง กดทอย2เลย
Double 2
แม็ก200กดจนจอจะพังไอ้เหี้ย เอ๊108จะเลินเถอะ เอ้ยฉีดน้ำต่อก็สบายสิครับจังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เราสร้างแลนด์มาร์คแบบตรงเนี้ยไปเยอะๆเลย ไปเรื่อย สเต็ปก็จะเหมือนพวกแบบ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
พวกไอรีนนั่นแหละ4ไป สวยครับ
Double 4โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
นี่แล้วก็มานี่ ตาเดียวตกปลาได้รอบหนึ่ง ตัวนี้มัน one turn ได้อยู่นะเว้ย ถ้าปืนฉีดน้ำออกบ่อยๆ
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหม ปึ๊บเราไม่ต้องให้มันเดินฉีดน้ำสักรอบไหม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แหมไม่ฉีด แม่6 7
Double 6กรุณาเลือกจุดหมาย
ไป 6ไปเลย โอเคฉีดน้ำไปจบ เหมือนจะไม่ฉีดปะ ไม่ฉีด
สร้างแลนด์มาร์ค
เจริญพร ดีจริงๆ
9
นี่ไงเฮ้ย เราก็จะแพ้พวกหลุมดำอะไรพวกนี้ด้วยนะไหม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
4ไปดีกว่า เหมือน2เลย
Double
เฉย
2ตาฉันแล้ว
รีบทอยไปหน่อย แล้วไง
Double
เฮ้ยถอยแม่นนะเนี่ย
2 โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
easy ครับจบไป เจอพวก
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ชีบุญเนี่ยก็ต้องลุ้นๆหน่อย ลุ้นๆว่าแบบ โดนมันออกเยอะไหมไอเมืองผุดมันจะออกเยอะไหม ส่วนมากเจอใหม่ๆเนี่ยมันชนะได้อยู่ไหมมันก็ชนะได้อยู่นะเว้ยแต่แค่ว่ามันต้องแบบ โอ้โคเวอร์มด ปักซัด เห็นไหมมันจบไปว่า เจอตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็จะแบบมันก็สู้ได้อยู่ไหมมันก็พอสู้ได้นะเว้ยแต่ว่ามันต้อง ลุ้นให้เมืองมันผุดน้อยๆจะได้ทาสีน้อยๆไง ถ้าเราทาสีเยอะเนี่ยเราก็เสี่ยงแตกเยอะ นั่นเอง แล้วเราก็ลองไปที่เมิร์ดแลนด์อีกแผนที่หนึ่ง เมิร์ดแลนด์มันดียังไงมันคือมันเป็นตัวที่สร้างแลนด์มาร์กได้ใช่ไหมแล้วมันสามารถแบบหมดพื้นที่เขาได้เว้ย ซึ่งมีไหนวะหาไม่เจอนี่ไง เรามาแผนที่เมิร์ดแลนด์สักรอบหนึ่ง โอ้ย ไอ้เหี้ยจามทีแล้วทำไมมันน้ำมูกไหลไม่หยุดเลย ไม่แน่เพิ่งเดินออกไปด้านนอกตะกี้เอง ฝุ่นหนักจริงนะอยู่ภาคเหนือคือฝุ่นหนักจริง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไอ้เหี้ยทำไมเราเจอ เราไม่เจอตัวตึงๆเลยวะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
กูจะตบโชว์
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ดแลนด์
ปะโถ
สร้างเมืองใหญ่
ไอ้มาร์ตี้นี่ก็เป็นตัวที่น่ารำคาญนะ เพราะอะไรเพราะเราทาสีมันยากเลย มันมีเขาจัดคอนเสิร์ตของมันอ่ะคือทาสียากมาก
Double
โอ้ไอ้นี่แม่งเล่นตรงนี้ซะด้วย
2
ยากอยู่ก็ตรงอ่ะ
2
คิดอยู่นะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อุ้ยทำอะไรมันเนี่ยอย่าออกเลย โอ้ยเหี้ยไม่ได้ว่ะแม่งอย่าออก กูมีสร้างอะไรเหมือนไว้
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันว่า
ขยายสองขั้นสำเร็จ
เราจะเป็นยังไงถ้ามาเจอ โดนไปนี่กัน ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้ละ มาเล่นแถวนี้ดีกว่า
Double 12
มาเล่นแถวสองก็ได้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แม้มันจะลำบากลำบากหน่อยนะแถวสอง
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ไปทอยแบบ12 12ไปเรื่อยๆ
12 ขึ้นรถไฟใต้ดิน
กันไว้หน่อย
ตาฉันแล้ว Double 2 เลือกเมืองที่ต้องการได้
พยายามเว้นช่องไอ้ตรง 10 ไว้นะเว้ยเพราะว่าเผื่อเราแบบเราทอย เผื่อเราทอยได้เบิ้ล10อะไรเงี้ย มันจะได้สร้างได้ นี่ก็มา นี่ใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ฉีดมาตรงนี้ไอ้ตรงนี้มัน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ย้ายไปไหนแถวเรามาตรงนี้ก่อนก็ได้ กัน อุ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าสร้างตรงนู้นนะ โอเคมาร์ตี้มัน8
8 ตาฉันแล้ว
ตัวมันน่ารำคาญน่ารำคาญคือมันทาสียาก
Double
เลยไม่อยากเจอทาสียาก
12 ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว
เอาไม่ออกด้วยโอ้โหหน้าหลังก็ไม่ออก เอาทอยไงดีวะ12ก่อนก็ได้โอเค
Double
ดียังเบิ้ล
12 ตาฉันแล้ว
เอา ไอ้เหี้ย 80% ไม่ออก อันนี้หล่อนละอันนี้
Double 12 เลือกเมืองที่ต้องการได้
มึงหล่อนละอันนี้มันหล่อนละ อันนี้หล่อนละ ออกเถอะ แล้วก็ merge
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
แล้วก็มานี่ เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราถนัดเล่นแถวแรกอะนะ ไม่มีเมืองขุดก็ชิวอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ยังไงจะทำอะไรมึงทำอะไรได้น้อง มาเชิญพยายามเต็มที่ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองขั้นสำเร็จ
อุ้ยปล้นเมืองไปด้วย
Double 12
ทอยเป็นล้านมึงก็ไม่ทำให้มึงชนะหรอกเพื่อน โยนว่ามันจะมาซื้อนะ เฮ้ยมึงอย่าซื้อต่อนะเว้ย
7
อุ้ย อุ้ยเบาได้เบาเพื่อน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ภาวนาแบบ นะโม อ้าวยังได้อยู่ อะไรมึงลงคุกไปเด็กเป็ด ไปไหมล่ะ ลงคุกไป
ตาฉันแล้ว
อุ้ย อันนี้เราต้องลุ้นละว่าคอนเสิร์ตมันจะออกไหม
Double ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
โอเคคอนเสิร์ตมันออก
6
อ๋ออย่างเงี้ยแหละ เจอมาร์ตี้มันน่ารำคาญตรงนี้ ขังเป็นไง
ตาฉันแล้ว
ไม่สนครับ อยู่วิก
Double 2ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตัววิก ยกเว้นไหมยกเว้นเป็นไง ออฟดีออฟยกเว้น
ยึดเมืองได้แล้ว
ถ้าเรายกเว้นน่ะเราก็สามารถทาสีได้เลยยกเว้นแลนด์มาร์คแล้วก็ทาสีต่อ
ยอดนักลงทุน
ไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับคือตอนนี้ค้างไปแล้วคือกะจะเล่นต่อค้างไปแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ เซตนี้ก็เป็นเซตที่เล่นได้มี double wing หรือเป็น พวกแบบเบิ้ลแล้วมันสามารถแบบ หรือพวกออฟเบิลก็ได้เพราะว่าเราต้องการให้ตาหนึ่งเราสามารถทอยได้มากที่สุดขอเป็นแค่ออฟเบิลก็ได้ แล้วก็มีแบบถ้าเป็นเบิ้ลในแถวก็ได้หรือเบิ้ลรอบโลกเนี่ยก็ได้อยู่ นั่นเองแล้วก็ออฟที่มันสำคัญก็ยังแค่ไอ้ปืนฉีดน้ำนั่นแหละปืนฉีดน้ำคือออฟที่ต้องการนั่นเองแล้วก็ ออฟสองออฟก็เป็นออฟพวกแบบ ถ้าอยากให้สู้กับตัวใหม่ใหม่ๆได้พอสามารถจะสู้ตัวใหม่ได้ก็ใช้พวกทาสีนั่นเองพวกทาสีแล้วอันก็เป็น อาจจะเป็นพวกออฟยกเว้นข้ามทางออฟกันเขาแบบโดดหลายๆครั้งก็ได้ เออออฟอะไรล่ะจี้จี้นั่นเองก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมแล้วก็ ถ้าชอบก็ กดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอันนี้มันเป็นความจริงมันมีตัวละครที่ผมอยากทำมากตัวหนึ่งซึ่งเล่นสนุกมากเดี๋ยวทำโอเคขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย